สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พี่น้อง มื้อนี้สวีเดนฮ้อนหลาย แบบกะทันหันแฮงอะค่ะ อยู่หม่องที่เปรี้ยวอยู่เนี่ย 25 องศาพี่น้อง ตอนนี้บ่แม่นสิใกล้สิ 30 แล้วเด้ มันอยู่ใกล้แดดค่ะ พูดไปสิเอาให้เบิ่งแน่พี่น้องจ๋าเบิ่ง แล้วอยู่นี่ฟ้าต่ำต่ำใด ข่อยฮ้อนแฮงพี่น้องจ๋า มันบ่เคยชิน หว่างสองมื้อสองมื้อยัง 5 องศา 6 องศาอยู่เลย ตอนนี้ 25 องศาแล้วพี่น้องจ๋า ฮ้อนตับสิแตก <laughs> ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิลงวิดีโอให้เบิ่งเด้อค่ะว่า
นี่ค่ะทุกคน วันนี้เปรี้ยวจะพาทุกคนมาดูต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ ต้องไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ บางคนบอกว่าต้นผักบุ้งฝรั่งกินได้ แต่บางคนบอกว่ามีพิษสะสมค่ะ ห้ามเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นวัชพืชที่โตเร็วมาก แล้วก็ทำลายพื้นบริเวณบ้านเสียหาย เคยมีคนไทยเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ ห้ามนะคะ ห้ามเอาไปปลูกที่บ้าน แต่ถ้าใครจะทานหรือใครจะกินไปศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ ตัวนี้เปรี้ยวแค่มาพูดให้ฟังนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน ดอกฟันสิงโตค่ะ ทุกคนเห็นไหม เต็มไปหมดเลย บางคนเขาก็จะเอาดอกฟันสิงโตอันนี้นะคะ ไปตากแห้งแล้วก็เอาไปทำน้ำผึ้งไว้ทานช่วงหน้าหนาวนะคะ ดีสำหรับสุขภาพมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ทานได้นะคะ ก็ทานกันไปเลย ใบก็ทานได้นะคะ นี่ใครทานได้นะ แล้วก็ดอกอะไรนี่ นี่เขาบอกว่าอันนี้กินได้นะ เปรี้ยวไม่รู้ว่ามันกินได้จริงไหม เปรี้ยวไม่เคยกินหรอกเนี่ย ขึ้นเต็มเลยทุกคนเนี่ย เขาบอกว่ากินได้ของป่า แต่เปรี้ยวไม่รู้นะคะ <laughs> เปรี้ยวมาทำวิดีโอเฉยๆค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ตัวนี้ เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า ผักชีล้อม มีคนบอกว่าผักตัวนี้อร่อยมาก เอาไปทานกับอ่อมไก่นะคะ แล้วก็ลวกกินกับน้ำพริก ตัวนี้เปรี้ยวถามเพื่อนบ้านนะคะ ที่เพื่อนบ้านเปรี้ยวมีเยอะมาก เขาบอกว่าทานได้นะตัวนี้ หลายคนทานแล้ว ทานได้อร่อยนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ทุกคนดูนี่ค่ะ เปรี้ยวมาเจอดอกทิวลิปในป่า ที่บ้านเปรี้ยวก็มีสีนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคน สวยไหมคะทุกคน ดูนี่ เฮ้ เขาเกิดในป่านะคะ แล้วก็มีดอกตัวนี้ด้วย เห็นไหมคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ ทุกคนสงสัยแล้วสิว่าเปรี้ยวมาไหน จ๊ะเอ๋ <laughs> เปรี้ยวเองค่ะ มาดามกำมะลอนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือค่ะ ข้างหลังนี่เป็นท่าเรือนะคะ น้องเปรี้ยวอยู่ในป่านะคะ ป่าเล็กๆละเมาะแถวนี้เองนะคะ เป็นป่า สนามเทนนิสแล้วก็ที่จอดเรือด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวจะให้ทุกท่านดูนะคะ ว่าน้องเปรี้ยวเจออะไรบ้าง นี่ทุกคนอุ๊ยขอโทษค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนดู ต้นผักบุ้งเต็มไปหมดเลยผักบุ้งป่าที่คนไทยนิยมทานกันนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนเขาไปทำแกงเทโพเขาบอกว่ามันเปรี้ยวอร่อยนะคะ แต่ ให้ไปศึกษาข้อมูลกันให้ดีนะคะ ถ้าใครจะทานอะไรนะคะ บางครั้งก็ไม่ถูกกับโลกของกับทุกๆคนนะคะ บางคนก็ทานได้ บางคนก็ทานไม่ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ สวัสดีจ้า มาดูนะคะทุกคน นี่ก็เป็นดอกไม้ที่เขาเกิดเองตามธรรมชาติในป่านะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีนี่อีกนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยค่ะ ดอกไม้ที่เกิดในป่า นี่ที่ดอกนี้ที่บ้านเปรี้ยวก็มีนะคะ เปรี้ยวมีแค่2ต้นเอง ลูกค้าให้มา ดูสิคะ เขาเหมือนกับ เขาสวยอะค่ะ มีเสน่ห์ของเขาไปอีกแบบนึงนะคะ ดอกไม้เจ้าตัวนี้นะคะ หัวเขาจะคล้ายๆกับ หัวหอมแดงบ้านเรานะคะ แล้วเขาจะฝังดินไว้ แล้วเขาจะขึ้นมาเองทุกปีนะคะ ที่บ้านเปรี้ยวมีนะคะ แบบนี้ เปรี้ยวจำชื่อเขาไม่ได้ค่ะ ชื่อเขายาวมาก แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ ดอกไม้พวกนี้จะเป็นลักษณะเป็นหัวนะคะ เป็นหัวเหมือนหัวหอมเล็กบ้านเรานั่นแหละค่ะ หัวหอมแดง แหมมาดูนี่ค่ะ มีสีขาวด้วยค่ะทุกคน ว้าว สวยมากเลยค่ะ สวยมาก <laughs> ดูนี่ค่ะทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ว้าว เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะให้ดอกไม้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เขาจะไม่ นี่นะคะ เขาจะไม่ตัดทิ้ง เขาจะเอาไว้ให้คน มาเที่ยวชมนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าว เห็นไหมคะทุกคนนะคะ เปียวเอาความสวยความงามมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะวันนี้ 25 องศาค่ะทุกคน ว้าว เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นท่าเรือ เนี่ยค่ะ เขาก็มาจอดเรือไว้ตรงนี้กันนะคะทุกคน แล้วก็จะมีสนามเทนนิสตรงนั้นนะคะ สนามเทนนิสตรงนั้น แล้วก็มียิมข้างนอกด้วยนะคะ นี่ทุกคนดูสิคะ เปรี้ยวไม่รู้ว่านี่คืออะไรนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ สีเหลือง <laughs> สวยมีเสน่ห์มากเลยค่ะทุกคน ว้าว แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะทุกคน ว้าว ทุกคนดูนี่ค่ะ สวยค่ะทุกคนสีขาว ว้าว พี่ไม่รู้ว่าคือดอกอะไรนะคะ แต่เป็นดอกสีขาว สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ ว้าว ความสวย สวยมากๆเลย เด็กเริ่มหน้าร้อนเขาก็จะปั่นจักรยานกันค่ะ ไปตกปลา เราจะพากลับบ้านแล้วนะคะ เบื้องหลังของความงามค่ะ เปรี้ยวก็มาหาถ่ายรูปอยู่ในป่านะคะ <laughs> เดี๋ยวเปรี้ยวจะพากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน